บ้านสวน อ๊อฟพงษ์พัฒน์ภรรยาขออยู่เคียงข้างจนวันสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนรู้จักและชื่นชอย นั่นคืออ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรณปัจจุบันอายุ 61 ปีเกิด 2 กันยายน พุทธศักราช 2504 เป็นนักร้องนักแสดงผู้กำกับชาวไทย ทางด้านธุรกิจเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Act Art Generation จำกัด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยม ศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม และปริญญาตรีที่คณะพลศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอ๊อฟพงษ์พัฒน์มีชื่อเสียง จากการเป็นนักร้องในแนวร็อก สังกัดคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์ โดยได้ออกผลงานเพลงของตนเองจำนวน 7 ชุดก่อนจะพลิกบทมาอยู่เบื้องหลัง ในฐานะผู้กำกับละครและภาพยนตร์ ควบคู่กับงานแสดงและงานร้องเพลงตามที่ว่าจ้างปัจจุบันหลังจากชีวิตพลิกผัน ไม่สบายอาการค่อนข้างหนัก ต้องใช้เวลารักษาตัวนานพอสมควร ล่าสุดผ่านมา 4 ปีวันนี้อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรณก็ได้มาอัปเดตให้ฟังว่า ก็ทำงานแล้ว ทำงานมา 3 ปีแล้ว พอไม่สบายปุ๊บ 1 ปีทำงานเลย มีแค่ข้างซ้ายก็ใช้แค่ข้างซ้ายเดินก็เหมือนกันพูดไม่ชัดก็พยายามพูดฝึกไปทุกวันวันมันก็ดีขึ้น ข้างขวาตอนนี้วิธีการรักษาก็ทำกายภาพอยู่ครับ ที่มือก็ใส่ค้ำมันไว้แค่นั้นเอง เป็นหนึ่งในกระบวนการทำกายภาพ ถามว่ามีโอกาสหายขาดไหมอย่างที่บอกว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคน เป็น 2 เดือน 3 เดือนบางคนเดือนเดียว ก็หายบางคน 2 ปี 4-5 ปี 10 ปีบางคน เป็นตลอดชีวิต เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ในระดับไหนทางที่เราทำได้ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ความกังวลใจตอนนี้ไม่มีครับ ถามว่าชินแล้วไหม ก็ดีครับดีกว่าแน่นอน เพราะว่าเมื่อก่อนผมเร็วมากนะเวลาจะไปไหน เดี๋ยวนี้ช้าหน่อยแต่ก็สนุกเหมือนกัน ตอนนี้ก็พยายามกลับมาทำงานที่หนักก็ซีกขวาทั้งหมด ขาขวาก็ยังไม่ค่อยดีมันยังเดินไปอยู่แขนข้างขวาก็ยก ได้แค่นี้ ทำท่ายก กางมือยังไม่ได้แล้วประสาทข้างขวาทำให้การพูดของเรามันไม่ชัดลิ้นมันแข็งเพราะว่าข้างขวามันแข็งแต่ก็ฝึกไป เรียกได้ว่า ใจสู้มากๆทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัวออฟสมรสกับภรรยาแดงธัญญาวชิรบรรณ 2536 ปัจจุบัน มีทายาทด้วยกัน2คนคือเอกนรี วชิรบรรณ และภูริพงษ์วชิรบรรณและก่อนหน้านี้แดงธัญญาภรรยาอ๊อฟพงษ์พัฒน์เผยภาพบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างขณะกำลังเดินทางพร้อมคณะนั่ง เครื่องบินส่วนตัวไปบรรยากาศสุดเริงร่าของสามีและสภาพขากลับกับผลศึกแดงเดือดสภาพก็อย่างที่เห็นเลย พร้อมแคปชั่นว่าขาไปสดใสเริงร่า ขากลับหมดแรงซ่าเลยตรูโดนไป 7-0 ลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดแอนฟิลด์งานนี้แฟนๆเองก็แห่แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียว